วันนี้เราอยู่ใน keyword เขาแจกอะไรฟรีกัน EP ที่เราไหลแล้วไม่รู้โอเคเราจะไปดูกันอย่างแรกเอา fuck man คอมฟรี คอมฟรีคอมฟรีราคาถูกซื้อออนไลน์ <laughs> คอมฟรีไม่ด้วยเหรอ What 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 มึงบอกว่าคอมฟรีกูเข้ามา เจอคอมราคา1,000 What คอมราคา1,000มันมีด้วยเหรออย่างน้อยก็ต้อง2,000ไหวแล้ว อีก2 เดือนเราจะทำคลิปเกม Fortnite 84 หรือ PUBG เพราะเราจะได้ โอ้ราคาถูกจริงว่ะ แล้วถ้า บวกจอเข้าไปราคา 2,590 ต่อไปเอา เอ้ยกดออกต่อไปเราจะเอา ไทย ฟรีไทยฟรี แจก50วอน ไทยฟรี what the ฉบับอัปเดตไทยเดินหน้า what the ต่อไปเอา iPhone ฟรี iPhone ฟรี search ไปแล้วด้วยทดลองใช้ แจก iPhone ฟรี1 บาทซื้อราคาถูก ราคาถูกซื้อออนไลน์ตอนนี้ กีโมกินน้ำ ไม่กอดอะไรอะ อะไรอะมันจะว่าโคตรแพงเลยอะไรวะ88 บาท อะไรอะ What the จะส่งต่างประเทศยินดีต้อนรับสู่ประสบการณ์ช้อปปิ้ง ฉัน โอ้ยไม่อ่านละน่าเบื่อ อะไรอะคืออะไรอะ ไอโฟนราคา88 บาท ขี้โม้ เฮ้ยจริงว่ะ มันปอกโทรศัพท์ คนบ้าอะไรแม่งตั้งประเทศแม่งจะเอาไอโฟนฟรีๆมาให้ไม่ ต่อไปเราจะเอา อังเปาฟรี อัง เปาฟรี มอบความสุขแบบเว้นระยะห่างด้วยอังเปาจาก True Money Wallet ขี้โม้ ต่อไปเราจะเอา นี่ก็แค่นี่ก็แค่ แค่ฟรี ผบ5คลิปพีซเดี๋ยว what the อย่าไปสแกนนะไอ้พวกเนี้ยอย่านะนี่คือคำเตือนอย่าสแกนสแกนเท่ากับโทรศัพท์พัง ต่อไปเราจะเอาไฟช็อตฟรีไฟช็อต ไฟช็อต ช็อตฟรี ไฟช็อตฟรี28เอฟเฟกต์เสียงเอ้ยแบบ บทค่าลิขสิทธิ์ ไฟช็อตฟรี oh my god ต่อไปเราจะเอาอะไร เอา ลูส นายอฟรี นอยอฟรีนายอ นายอพบ ต่อไปเราจะเอา อะไรชิคลังจังจังสังคลัง โอ้ my god ต่อไปเราจะเอาอะไรดีเอา ชีวิตฟรี ชีวิต ฟรี ชีวิตฟรีดูดวงกับชีวิต ขี้โม้ไม่เป็นเรื่องจริงหรอก ไอ้พวกดูดวงเนี่ยมันขี้โม้ เราต้องไปดูในชีวิตจริงเท่านั้น ในนี้อาจถูกหลอกลวงก็ได้ อย่าไปเชื่อโอเคต่อไปเราจะเอา ไก่ ฟรี ไก่ฟรี แจกไก่ฟรีฮะไก่ฟรี What the ไก่ฟรี What the hell ต่อไปเราจะเอาอะไรดีนะ บูมไลท์เลิฟฟรี บูม ไลท์ เลิฟ ฟรี ฟรี บูมไลท์เลิฟฟรีฮะ บูมไลท์ APK ใครคือบูมไลท์ เขาแจกอะไรฟรีกันขึ้น <laughs> กำลังทำอยู่เลย <laughs> ขึ้นด้วย ขึ้นด้วยบูมไลท์เลิฟ ขอแนะนำตัวหน่อยดาวน์โหลดบูมไลท์ APK ฟรี เกม PC ที่น่ากลัว What the และอะไรเนี่ยบูมไลท์เลิฟ 4,000 ผู้ติดตาม Subscribe What the บูมไลท์เลิฟใครอ่ะ ก็ไปดูที่รูปภาพสิ What the What the ขึ้นด้วย โอ้นี่คุณอังเปานี่ GTA ที่ได้คอมเราไม่เอามันกล้าเกินแค่นั้น เดี๋ยวเราไปกดดูบูมไลท์เลิฟกันคือใคร ใครโอ้ ช่องนี้เลย ช่องที่ทุกคนต้องกด Subscribe ใครไม่กดมันเป็น เกย์ ใครไม่กดมันจะเป็นเกย์ โอเคเราไปดูต่อไปเอา คันคันช่าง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 เอา อันสุดท้ายเอา ระเบิดฟรี ฟรี ระเบิดฟรี900รูปฟรีระเบิดแอนการระเบิดวิดีโอ HD and 4K รูปภาพเหรอตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้ม